แนวข้อสามเนี่ยมันจะต้องเป็นการวาดรูปแล้วก็ มันจะอยู่ในเรื่องที่ชื่อว่าเวกเตอร์รูปภาพเดี๋ยวพี่เขียนหลักการสรุปให้ก่อนนะ เวกเตอร์รูปภาพ
ใช่ใช่
ซึ่งวิธีแรกวิธีแรกนะมันมันมีเอ่อมันมีสามหลักการแล้วกันต้องทำทั้งสามขั้นตอนทำทั้งสามขั้นตอนเลยขั้นตอนแรกเรียกว่าเริ่มจากเวกเตอร์ที่โจทย์ถาม เริ่มจากเวกเตอร์ที่โจทย์ถาม และเดินทางสั้นสุด และเดินทางสั้นสุด จำคำว่าทางสั้นสุดได้ไหมคือขั้นตอนมันน้อยอ่ะคือขั้นตอนมันน้อย แล้วก็หลักการที่สอง เปลี่ยนเวกเตอร์ให้เต็มเส้น เปลี่ยนเวกเตอร์ให้เต็มเส้น เราก็คำว่าเต็มเส้นคือจากมุมถึงมุมจากมุมถึงมุม สุดท้ายขั้นตอนที่สาม เราก็เปลี่ยนเวกเตอร์ทั้งหมดให้ตรงกับที่โจทย์ถามพี่เขียนอย่างนี้นะเปลี่ยนเวกเตอร์ให้ตรงกับที่โจทย์ถาม ให้ตรงกับที่โจทย์ถาม สามขั้นตอน แต่ว่าต้องวาดรูปให้ได้ก่อนแล้วก็เริ่มที่โจทย์ถามแล้วก็ไปเดินทางสั้นสุด งั้นถามมานะข้อสาม สิบหกตุลาก็นานอยู่เนาะเออน่าจะเรียนปิดเทอมทันอยู่ คือพี่วันนี้เนี่ยพี่ไอชีตแคลคูลัสเสร็จแล้วประมาณเจ็ดสิบสี่หน้าแต่ว่าสถิติวันนี้นั่งอื่นอยู่เพราะว่าพี่ปรับใหม่หมดเลยนะร้อยหน้ายังไม่มีโจทย์ยังไม่มีการบ้านนะร้อยหน้าพี่สอนทันปะวะก็เลยทักไปถามจิวไง เพราะว่ามันต้องอัปเดตชีตใหม่อ่ะ เออก็เลยน่าจะทันอยู่ถ้าเปิดสิบหกนะร้อยหน้ายังไม่มีโจทย์เสริมที่เป็นการบ้าน
ถูกการบ้านอีกสามปีแรก เข้า
<laughs> คือเป็นอัปเดตตามหลักสูตรใหม่ไงเพราะว่าของเราต้องยึดตามหลักสูตรใหม่
สีอะไร
แต่ไหวแต่ไหวเนาะ ข้อสาม กำหนดรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเราไฮไลท์คำนี้รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน A B C D แสดงว่าแต่ละด้านต้องขนานกันแล้วก็เวลาวาดรูปต้องเรียงตามนี้นะต้องเรียง A B C D ตามนี้เลยพี่วาดให้ดูก่อน เฮ้ยมือสั่น เหมือนรูปไม่สวยนะแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ พี่จะชอบใส่จุด A ไว้ซ้ายล่างนะซ้ายล่าง A B C D ต้องเรียงต่อกันนี้นะเพราะว่าโจทย์เขาให้คำว่าสี่เหลี่ยม A B C D แล้วก็บอกอีกว่ามีจุด P เป็นจุดบนด้าน B C แสดงว่าบนด้าน B C ต้องมีจุด P จุดไว้ตรงกลางเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาใส่อัตราส่วนที่หลัง แล้วก็ Q อยู่บนด้าน C D ตรงนี้คือจุด Q ขอเลื่อนก่อนนะ ใช่ไหมอันนี้ ซี ดี ใช่ไหม Q บรรทัดสอง ก้อนนี้นะก้อนนี้นะ เขาบอกว่าด้าน บี ซี เป็นอะไรนะ สองเท่าของด้าน พี ซี คือเหมือนด้าน พี ซี คูณอยู่ก็คือย้ายมาหารจะได้มองง่ายอย่างเงี้ยย้ายมาหาร ทันไหม ด้านนี้ก็จะเหลือแต่สอง ซึ่งสองเฉยๆถ้าจะเทียบง่ายก็คือสองส่วนหนึ่ง แบบนี้ใช่ไหมมันก็ค่าเท่าเดิมเราจะเทียบเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำก็คือเหมือน บี พี ยาวสอง ตรงนี้คือด้าน บี พี ยาวสองหน่วย แล้วก็ข้างล่าง พี ซี อัตราส่วนอย่างต่ำก็คือยาวหนึ่งเห็นไหมก็คือเหมือนย้ายมาอยู่ในรูปหารกันจะได้มองง่าย อีกก้อนหนึ่ง ที่ไฮไลท์สีชมพูนะก้อนนี้ อ่ามันเป็นด้าน ซี คิว พี่เขียนก่อน ซี คิว เป็นสามเท่าของ คิว ดี ก็คือย้าย คิว ดี มาหารจะได้มองเป็นอัตราส่วน ด้านขวาก็เหลือแต่สาม สามจริงๆก็คือสามส่วนหนึ่งเราก็จะได้เทียบอัตราส่วนอย่างต่ำเพราะฉะนั้น ซี คิว ยาวเท่าไหร่นะ ยาวสามตรงนี้คือ ซี คิว ด้าน ซี คิว ใช่ไหมเราก็ใส่เลขสาม แล้วก็ด้าน คิว ดี คือฝั่งซ้ายยาวเท่าไหร่ยาวหนึ่งก็ใส่เลขหนึ่ง นี่คือลงข้อมูลครบแล้วแล้วก็เริ่มจากเวกเตอร์ที่โจทย์ถาม ซึ่งโจทย์ถามเวกเตอร์ พี คิว เราก็เริ่มจากเวกเตอร์ พี คิว ขอเขียนตรงนี้นะ พี คิว พี คิว นี่ลากจาก P ไปไหนนะ P ไป Q อันนี้คือเวกเตอร์ พี คิว เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน ขั้นตอนแรกเริ่มมาแล้ว เริ่มจากเวกเตอร์ที่โจทย์ถาม แต่ยังไม่จบ มันต้องเดินทางที่สั้นสุด มันจะมีด้านเอ่อด้านล่างกับด้านบน พี่ว่าด้านบนขั้นตอนสั้นกว่าใช่ไหม คือเราเดินยังไงก็ได้ เริ่ม P แล้วก็จบที่ Q มันก็จะเป็น พี ซี บวก ซี คิว ใช่ไหม มันจะมาพอดีกัน แต่ว่าถ้าด้านล่าง สาม ขั้นตอนเยอะอยู่ใช่ไหม P B B A A D คือเยอะมาก ด้านบนแล้วกันนะ เราก็เป็น พี ซี แล้วก็ไปบวกกับ ซี คิว เราจะได้ พี ซี บวกกับ ซี คิว ทันไหม อันนี้คือขั้นตอนแรกจบแล้ว แล้วก็ขั้นตอนสองคือเปลี่ยนเวกเตอร์ให้เต็มเส้น คือทั้ง พี ซี และ ซี คิว อ่ะ มันยังแค่ครึ่งกันอะยังไม่ได้เต็มเส้น เต็มเส้นนี่ดูไงนะ จากมุมถึงมุมเนาะ เดี๋ยวดูนะ อันนี้คือ พี ซี ป่ะ ลากจาก P ไป C ถ้าเต็มเส้นมันต้องชี้ทิศเดียวกันด้วย นี่คือเต็มเส้น เต็มเส้นเป็น บี ซี แต่พี่เขียนดูก่อน นี่คือเต็มเส้นคือ บี ซี แสดงว่า พี ซี เฉยๆยาวหนึ่ง ดูนะ พี ซี เฉยยาวหนึ่ง แต่ว่าถ้าเต็มเส้นอ่ะ มันต้องทั้งด้านเลยยาวสาม มันเป็นหนึ่งในสามของอะไรนะ บี ซี ต้องเปลี่ยนเป็นหนึ่งในสามของเวกเตอร์อันใหญ่จากมุมถึงมุม ต้องทิศเดียวกันด้วยนะ เพราะว่ามันชี้ขึ้นไง ต้องเป็น บี ซี ส่วนอีกอันนึงเป็นเวกเตอร์ ซี คิว ก็มันลากอย่างเงี้ยจาก C ไป Q ก็ยังไม่ใช่เต็มเส้น แต่ว่า ซี คิว ในยาวสาม ถ้าเต็มเส้นคือต้อง ซี ดี เลยจากมุมถึงมุม ถ้าเต็มเส้นนี่คือยาวสี่ใช่ไหมข้างบนยาวสี่ ก็คือสามในสี่ของอะไรนะ ซี ดี เพราะว่าต้องจากมุมถึงมุม อันนี้จบแล้วขั้นตอนสอง แล้วก็สุดท้ายขั้นตอนสามคือเปลี่ยนเวกเตอร์ตอนนี้ให้ตรงกับที่โจทย์ถาม นี่คือโจทย์ถามก้อนนี้ แต่ก้อนนี้โจทย์ถาม เดี๋ยวพี่เขียนเวกเตอร์ พี คิว มาก่อน เราก็ไปดูว่าตัวไหนยังไม่เหมือน ทุกตัว ทุกตัว เพราะว่าโจทย์เป็น เอ บี แล้วก็ เอ ดี ทุกตัวยังไม่มีอันเหมือน ทำยังไงเออจริงๆจะเขาเรียกว่าไปไปเดินต่อก็ได้แต่ว่ามันก็มันก็เยอะเนาะแต่ว่าแต่แต่แต่ว่าได้เหมือนกันทีนี้พี่ถ้าถ้าเป็นสี่เหลี่ยมหน้าขนานนะพี่อยากให้เราใช้หลักการที่เหมือนเวกเตอร์เท่ากันอะการเท่ากันของเวกเตอร์อะเดี๋ยวพี่สรุปให้ฟังนะสมมุติว่าเวกเตอร์สองเวกเตอร์จะเท่ากันได้มันจะมีเงื่อนไขอยู่สองอย่างคือหนึ่งความยาวต้องเท่ากันความยาวต้องเท่ากันเฮ้ยความยาวในเรื่องเวกเตอร์เขาใช้สัญลักษณ์ไงนะใช้ F ก็คือขนาดแสดงว่า F U ต้องเท่ากับ F B กับอันที่สองคือทิศเดียวกันถ้ายาวเท่ากันแต่ชี้คนละทิศก็คือไม่เท่ากันในเรื่องเวกเตอร์ต้องทิศเดียวกันด้วยต้องทิศเดียวกันด้วย ทันไหม ต่อนะต่อนะ ทีนี้เราจะแปลงเวกเตอร์ บี ซี ตรงนี้นะ มันชี้ยังไงนะ ชี้ขึ้น ซึ่ง เอ่อมันเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะด้านตรงข้ามมันยาวเท่ากันอยู่แล้วใช่ไหมแสดงว่า บี ซี อ่ะมันจะเท่ากับ ดี เอ หรือ เอ ดี ต้อง เอ ดี เพราะว่าต้องทิศเดียวกัน คือความยาวไม่ต้องสนใจมันเท่ากันอยู่แล้วนี่สี่เหลี่ยมด้านขนาน เพราะฉะนั้น บี ซี แปลงเป็น เอ ดี ได้เลย ที่พี่ใช้วิธีนี้เพราะว่าโจทย์มันมี เอ ดี อยู่ด้วยไงใช่ไหมที่หน้าเวกเตอร์ B ไอ้หน้า B ตรงเนี้ย เราก็เลยแปลง บี ซี เป็นใครนะ เอ ดี ได้เลยทันไหม งั้นตรงนี้นะได้หนึ่งส่วนสามก็คือ บี ซี แปลงเป็น เอ ดี ได้เลย เพราะว่าจะได้ตรงกับที่โจทย์ถาม แล้วก็ไปบวกกับสามส่วนสี่อีกอันนึงเป็นเวกเตอร์อะไรนะ ซี ดี เราก็ต้องแปลงที่มันเป็นทิศตรงข้าม สีเขียวแล้วกัน ซี ดี ลากจาก C ไป D ถ้าตรงข้ามก็คือด้านล่างเนาะต้องทิศเดียวกันด้วยก็คือ B อะไร บี เอ คือความยาวมันเท่ากันอยู่แล้วอะเราก็แปลง ซี ดี เป็น บี เอ อันนี้ เท่ากับคำถามยัง เออเหลือข้างหลังอะใช่ไหมคือ เอ ดี ตรงแล้วแต่ว่าที่โจทย์เป็น เอ บี เราต้องสลับก้อนเนี้ยเนี่ยต้องเปลี่ยนก้อนเนี้ย ต้องสลับเป็นใครนะ เอ บี พอสลับเราจะติดลบ เพราะฉะนั้นตัวหน้าเหมือนเดิมเป็นหนึ่งส่วนสาม เอ ดี แล้วเราก็สลับเนาะมันจะมีลบ ลบสามส่วนสี่อะไรนะ เอ บี แล้วก็เท่ากับเวกเตอร์ พี คิว ทีนี้ตอบได้แล้วแต่ว่าอย่าตอบผิดนะต้องเอาเครื่องหมายอะไรมาด้วยนะเวลาตอบ เอ บี A คือใครนะ A เล็กอะ ใช่หนึ่งส่วนสามไหม ไม่มันอยู่ข้างหน้า เอ บี ดูดีนะตรงนี้นะ มันอยู่ข้างหน้า เอ บี แสดงว่าถ้าอยู่ข้างหน้า เอ บี อ่ะจะไม่ใช่หนึ่งส่วนสามอยู่ข้างหน้า เอ บี จะเป็นลบสามส่วนสี่เอาลบมาด้วยแสดงว่า A ตอบลบสามส่วนสี่ แต่ว่าคนที่เป็น B B เนี่ยอยู่หน้า เอ ดี ก็ตอบหนึ่งส่วนอะไรนะ หนึ่งส่วนสามตอบเท่านี้